ตัวคูณมาอย่างงี้ โอ้โหเอาแล้วไง เรียบร้อยแน่นอนดอกเนี้ย8คูณ10คูณ2คูณ10คูณ6คูณ3 8 3 6โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะเจอกันหน้าคลิปแล้วครับสวิตโบนันซ่านะครับผมนะวันนี้ทุนที่ 10,000 นะคุณนะ เราจะ bet ให้เข้าหน่อยละกันนะคุณนะหมุน bet 100ไปเลยกัน มารอชมกันซิว่า วันนี้ถ้าเรา bet 100แล้วมันจะแตกหรือเปล่านะผมนะถ้าไม่แตกก็น่าจะต้องซื้อเลยนะท่าน ไม่งั้นก็น่าจะ bet นี้ไปจนสุดคลิปนะผมนะจนกว่าจะเข้านะนะมารอลุ้นกันได้ว่า วันนี้จะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับผมนะ เกมปีแล้ววะนี่ ฮะ หมุนแป๊บแป๊บก็ลงมา 9,000 แล้วนะตอนนี้นะหมุนแป๊บแป๊บก็ลงมา 9,000 9,000 แล้วนะโอ้โหจะไหวปะเนี่ย เอ้ยใจเย็นลูกพ่อลงมาอีก สวยแตงโมนั่นแหละไหลยาวไปก่อน นั่นแหละ เอาคืนมานิดเล็กหน่อยๆก็เอาอ่ะตอนนี้เอาทุกอย่างอ่ะ เอาหมดทุกอย่างอ่ะเอาใจด้วยตอนนี้ <laughs> โอ้โหอย่าค้างนี่นะใจไม่จะคอไม่ดี ถ้าเพื่อนคนไหนชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นาคินด้วยนะครับผมนะฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมนะ ก็ช่วงนี้ก็จะ น่าจะ ค่อยๆลงคลิปนะผมนะไม่อยากจะลงแบบว่าเรื่อยๆนะนะถ้าเพื่อนคนไหนที่มันเบื่อแล้วแบบว่าอยากจะให้เปลี่ยนเกมอะไรก็บอกได้นะผมนะนาคินไปตามให้เนาะ ก็ช่วงนี้น่าจะลงแต่สวีทโบนันซ่านะผมนะไม่ค่อยจะได้ลงเกมอื่นเลยนะครับผมนะ ติดงอมแงมเลยนะผมสวีทโบนันซ่าช่วงนี้นะ รู้สึกว่ามันแตกดีกับทุกเกมมาผมเลยเล่นลงคลิปนี้บ่อยๆแล้วเป็นเทคนิคโอ้ยเข้าเฉยเอาดิ โอ้โหมาพูดไปหน่อยนะคุณนะมาแล้วว่ะ ดูสิว่าจะแตกหรือเปล่านั่นแหละประเด็นอะ ประเด็นมันจะแตกหรือเปล่านั่นแหละ โอ้ยใจเย็นพ่อมันจะว่าวขนาดนี้นะ ตัดจบให้เลยก็ได้ ถ้าจะว่าวขนาดนี้ มาก่อนโอ้โหคูณ18เองอะ คูณน้อยจัด มาก่อนดีเฮ้ย เกินน้อง ให้หน่อยก็ได้ ไม่ใช่แบบว่าเขาเบ็ดหนักแล้วไม่กล้าจ่ายดิเฮ้ยกล้าจ่ายหน่อยเพิ่งแบบชมไปหยกหยกเองอะ เพิ่งชมไปหยกหยกเองอะจะไม่แตกเลยเหรอ ดอกนี้แหละเฮ้ย โอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วไงต้องไหลต่อแล้วดอกนี้ตัวคูณอยู่ไหนน่ะเอ้ยตัวคูณมาอย่างงี้ โอ้โหเอาแล้วไง เรียบร้อยแน่นอนดอกนี้8คูณ10คูณ2คูณ10คูณ6คูณ3 8 3 6โอ้โห 24,000เยสเอาว่ะ ถ้ามันได้อย่างนี้ดิ สวยๆไปครับผมนะ เลิกเลยได้ไหมเนี่ย ฮะ เลิกเลยได้ไหม โอ้ยไม่ไหวนะอย่างเงี้ยแตกงี้ก็ตกใจหมดเลยนะนี่ ทำให้ตกใจใจคอไม่ดีเลย ทำให้ตกใจใจคอไม่ดีเลย ที่จริงเลิกเลยก็ได้แล้วเนี่ย ที่จริงเลิกเลยก็ได้แล้วเนี่ย โห สวยป่ะเนาะโอ้โหไอชมพูมาต่ออีกนะหัวใจนั่นน่ะ จะได้ลงมาล่อแหลมมาก ลงมาแบบล่อมากอะล่อมากอะ แต่ไม่แตกอะ สวยมาอีก วอลนาว เอาไงดีไปซื้อดีไหมหรือไงดี หรือว่าหมุนต่ออย่างนี้แหละ หมุนต่ออย่างนี้เลยเนาะถ้าเพื่อนคุยกันได้น่าจะดีนะเนาะ ไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์บอกอะไรเลยช่วงนี้นะเงียบกริบเลย มาดิ292ซื้อเลยแล้วกัน 9,000 มันน่าจะไม่เข้าให้แล้วแหละถ้าเราหมุนต่อนะรอลุ้นกันเพื่อนว่าจะแตกอีกหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ให้แล้วนะครับผม จะให้ได้อีกก็ดีนะถ้าให้อีกก็ดีนะ โอ้โหเอาแล้วไง เอาไงใจสั่นสุดตับ 9,000 นี่ไม่ใช่น้อยๆนะน้องนั่นแหละตัวคูณรอแล้วอ่ะโอ้โหแอปเปิล2อันเอง ที่15ไปเป้ง 5,600 25สวยอยู่นะทำเป็นเล่น เอาดิ มาดิคูณ25รอแล้วอ่ะแล้วคูณ25คูณ10รอแล้วอ่ะโอ้โห องุ่นขาดตัวเดียวเอง2 ลิตรไปก่อน 3,300 7 บาทสวยๆไป มาดิลงอีก นั่นแหละ บอกฟรีไปดิบอกฟรีสักทีดิ โอ้โหตัวคูณ10นะดอกนี้นะแน่นอนอยู่ละ คูณ10แน่นอนอยู่ละนี่ไงบอกละ22นะ22นะ สีหมุนยังไงเอ่ย สวยลงมาต่อ นั่นแหละโอ้โหตัวคูณอยู่ไหนครับผม ตัวคูณอยู่ไหนครับผมโอ้โหคูณ8เอง แต่ก็ถือว่าดีอยู่กำไรมาแล้วซื้อแค่ 9,000 เองกำไรมา 5,000 แล้วเนี่ย สวยๆไป โอ้โห ตัวคูณอย่างนี้ถ้ามันไอ้กล้วยมันไหลต่อนี่มีโอกาสตัวอื่นไหลตามนะนี่อย่าเสียดาย โอ้โหเอาอ่ะยังไหลให้อยู่อ่ะไหลเรื่อยๆไหลดีจัดเบ็ดนี้ไหลดีจัด เบ็ดนี้ไหลดีจัดเห็นไหมทุกคน มันจะแตกมันก็แตกนะเนี่ย โอ้โหเอาดิคูณ10ไปดิ3,000แน่นอนอ่ะต้องมีแล้วแหละ 3,000 ต้องมีแล้วแหละ หมุนสุดท้ายยังไง โอ้โหยังมาต่อให้อีกอ่ะยังมาต่อให้อีกอ่ะ โอ้โหอย่างนี้ก็สวยแล้วแค่นี้ก็สวยแล้วซื้อไป ชิวๆไปก่อนบอกแล้วก็ได้เพื่อนไหนอยากตามได้เลยนะหมอมาช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นฝากแรกรับ 3% นะเพื่อนนะสำหรับที่นี้นาคินขอตัวลาก่อนนะชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นาคินได้นะทุกคนนะ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
វងបាក់វងវងបាក់វងវងបាក់វងវងស្រីស្រីរំលបោតរងរវាងខ្លាចពេកជបាក់ខាងក្នុង។